แล้วก็จนตายไปเนี่ย100 กว่าปี
ของลุงนี่รุ่นหลานรุ่นลูกใช่ไหม
รุ่นลูกรุ่นหลานเหลนไปแล้ว
รุ่นเหลนรุ่นโหลนแล้วมั้ง
อ๋อแสดงว่าที่เก่ากว่านี้อีก
รุ่นรถคันนั้นรุ่นนี้เก่ากว่านี้มันไม่มีเหลือแล้ว
ลุงกี่ปีนี่ ลุงนี่เท่าไหร่60
66
66ใช่ไหมเขามีรุ่นอีกรุ่นหนึ่ง หรือรุ่นนี่รุ่นไหนแล้วนี่รุ่นที่ขับรุ่นคันนี้
โอ้โห อันนี้รุ่น
เป็นรุ่นโหลนแล้วมั้งเนี่ย
รุ่นโหลโอ้โห รัชกาลที่8นะที่7นะ รัชกาลที่7ได้ไหมได้ไหม
ต้องนับแบบนั้นเลย
น่าจะเป็นรัชกาลที่8มั้ง
ที่8 ได้ไหม
เนาะ 8มั้ง
8
ประมาณนั้นแหละ
เราต้องนับไอ้รุ่นนั้นไปเลยดีกว่า
7ยังไม่เจริญพอเนาะ
ยังครับยัง
นะถนนทางยังไม่ดีนะ
ละทางไม่ลาดยาง ทางแคบ
สวัสดีครับผม popsia ครับเที่ยวลืมแก่นะฮะก็ได้นั่งรถสองแถว ก็โชคดีครับได้นั่งข้างหน้าขออนุญาต โชเฟอร์นั่งรถข้างหน้าครับ รถคันนี้ก็ เป็นรถสองแถวที่เขาอนุรักษ์ไว้นะครับดูสภาพเนี้ย100 กว่าปีนะถ้าแกบอก100 กว่าปีเลยนะครับ เส้นนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะผมว่าส่วนใหญ่เป็นคนต่างชาตินะครับ ไม่รู้ว่ามีจังหวัดไหนบ้างนะที่ยังมีรถสองแถวแบบเก่าๆแบบนี้อยู่สมัยก่อนpopsia ที่อยู่ ต่างจังหวัดก็มีนะแต่ยังไม่เห็นเป็นแบบนี้เลยยังเห็นเป็นลักษณะหัวยาว เคยเห็นลักษณะสองแถวแบบนี้หัวยาวไหม เป็นหัวยาวอ่ะ รถหกล้ออ่ะอีซูอ่ะ
มัน เมื่อปีที่แล้วก็มีครับแต่ตอนนี้เขาเก็บไว้ที่บ้านมีอยู่คันนึงไอ้บ้านด่านอ่ะบ้านด่าน
อ๋อ หัวยาวใช่ไหม
หัวยาวเป็น
อ๋อ
อีซูนะ
เออใช่ใช่ใช่อันไหนเก่ากว่า
อันนู้นเก่ากว่า
ใช่ไหมนั่นแหละผมรุ่นผมเจออยู่สมัยตอนอยู่ เด็กๆอ่ะเด็กๆอยู่แถวบ้านผมแถวบุรีรัมย์เนี่ยยังเห็นอยู่นะ แต่นี่ก็หายหมดแล้วเนาะ แต่สุดยอดนะเขารักษาไว้อยู่นะ เพราะว่าเนี่ยอยากให้อยู่ไปอีกสัก50-60 ปีเนาะ
เมื่อกี้มือเรามาถ่ายผู้ที่เอามาถ่ายให้
อ่ะ
ชวนมาด้วยจะสูงไม่มา
อ๋อ
มันนึกว่าเราจะหลอกมันมั้งอ่ะ
เหรอ
ไม่งั้นจะได้ โดนหลอก
จริงๆเนี่ยคนสุโขทัยน่ารักนะ ผมมาก้าวแรกตั้งแต่ ของผู้โดยสาร ส่วนใหญ่สายนี้จะเป็น คนต่างชาตินะฮะ อันที่ไม่มานี่คนไทยหรือคนฝรั่งคนต่างชาติ
ต่างชาติที่เดินข้ามถนนมาที่จอดรอเมื่อกี้ครับ
อ๋อเขากลัว
กลัวโดนหลอก
ไม่รู้ไปไหนตัวหลอก
เผลอโดนหลอกจากมันทำไมหลอกอะไรก็จริงอะเนาะ
คือ มันในที่อื่นอะโดนอะแต่ผมว่าคนสุโขทัยน่ารัก เพราะก้าวมาแรกๆเนี่ยผมรู้เลย คนที่นี่นิสัยดีมากเลยยิ้มแย้มแจ่มใส
พูดถึงนะค่ารถก็ถูกกับจังหวัดอื่นเยอะแยะเลย
<laughs> ใช่แล้วก็เอาไปหลอกกันแหละ นะแล้วก็คนที่นี่เขาให้การต้อนรับคนท่องเที่ยวดีนะ เวลาเดินมาแบบได้ถามเขาเห็นเราหน้าทางมีปัญหาเขาเดินมาถามเราเลยว่า มีปัญหา <laughs> มีปัญหาหรือเปล่าหรือมาทักคุยกับเราบ้างเลยนะ <laughs> แต่ นิสัยคนสุโขทัยครับ มันน่ารักมากครับเมื่อวานก็ไปตลาด ตลาดสุโขทัยไปคุยกันไปมาก็ให้หินอะไรหินข้าวพองมาไอ้ข้าวพองหินข้าวพองวะ ข้าวพองไหมหินเนี่ยเป็นหินหรือเปล่าเป็นข้าวพองอ่ะ ที่เขาที่เขานับถือกันแต่ว่าใครพกว่าติดตัวว่าจะโชคดีอ่ะ
เดินเข้า
เป็นคล้ายๆเป็นเขาบอกเป็นข้าวพองข้าวพองของพระข้าวพองพระร่วง
เอ้ยผมไม่รู้จัก
ข้าวพองพระร่วงรู้จักไหม รู้จักไหมแกรู้จัก <laughs> แสดงว่าไม่ค่อยสนใจพวกนี้อะไรแล้วอยู่คนที่นี่เปล่า
ครับคนที่นี่บ้านเกิดนี่
ข้าวทองพระร่วงรู้จักเหรอในป้ารู้จักเลย นี่ของเก่าแก่นะ
<laughs> ของเก่าแก่ต้อง ของเก่าแก่ต้องถามคนเก่าแก่
แล้วแกก็น่ารักให้มากับเพื่อนผมคนละซอง <laughs> ให้ฟรีตอนแรกขายให้ฟรีเลย นี่คือรถอะ เส้นทางข้างหน้านี่ไปตากกับไปตากแล้วก็ อุทยานแห่งชาติ ศรีสัตว์ เดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรนะ กรุงเก่าแล้วกันนะพูดง่ายๆ ครับผม popsia นะอย่าลืมแก่นะครับ